สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง Marta tv วันนี้น้องมาธาจะไปเรียนเต้น EP 1เลยบาย
สวัสดีครับ
พร้อมไหมเดี๋ยวนั่งรอก่อนก็ได้นะครูค่ะพี่ขอจัดการแป๊บนึง
นี่น้องก็มาถึงแล้ว
พร้อมนะเดี๋ยวพี่นะกับคุณครูด้วย1 2 3 4นับ6 7 8ไป1 2 3 4 5โดด6 7 8ขึ้น1ขึ้น2และ3 4 5ที6ที7หันไป ว้าว
บายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้น้องมาธาด้วยนะคะ บ๊ายบาย